เอาละครับ จังหวะนี้เซนโด ulti มาแล้วบล็อกเข้าไปครับ โดยไม่ต้องใช้ท่าไม้ตายเลยนะครับ เต็ม
Skeletons and shivers down your spine. Shrieking skulls will shock your soul, seal your doom tonight.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่ Channel pun1818 Gamer อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Slamdunk Mobile นั่นเองครับ วันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวตัวใหม่นะครับ นั่นก็คือ ราชายอดนักบล็อกแห่งโชโยนะครับฮาเซกาวะ คาซูชินะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็บล็อกโหดมากๆเลยนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มคลิปกันนะครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับที่กำลังสนใจล่าตัวใหม่พร้อมกับกิจกรรมใหม่นะครับ ขอแนะนำเพจ Divine Shop นะครับ เพจเติมเกมมือถือราคาถูกนะครับ แล้วก็ได้คูปอง 2 เท่าเหมือนเดิมครับ ถ้าเกิดสนใจเนี่ยคลิกไปที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยครับ อย่างแรกเลยนะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยเป็น SF สายบล็อกนะครับ ซึ่งความหลากหลายทางด้านการทำแต้มเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับ คือเน้นหนักไปทางบล็อกมากกว่า แต่ถามว่าชูตได้ไหม ชูตได้บ้างครับ ในบางจังหวะที่ใช้การจังหวะที่เป็นเผลอๆหรือว่าจังหวะลักไก่นะครับ ก็สามารถชูตได้เหมือนกัน ส่วนเรื่องของการบล็อกเนี่ยก็ทำได้ดีมากๆนะครับ สามารถหยุดพวกตัวชูตหรือว่าจะเป็นตัว dunk ก็ได้นะครับ แต่เอาจริงๆเนี่ยหน้าที่หลักๆอาจจะเป็นพวกตัวชูตมากกว่านะครับ เพราะว่า SF อาจจะอยู่ตรงวงนอก เพื่อมีจังหวะได้ทำแต้มด้วยครับ แต่ก็นั่นแหละครับ แล้วแต่สไตล์การเล่นนะครับของแต่ละคน เอาไปยืนใต้แป้นรอดัก dunk บ้างก็ได้ครับ แล้วแต่เลย ตัวนี้เนี่ยก็ยังเป็นตัวที่สามารถปิดตัว 3 แต้มได้อย่างดีอีกด้วยนะครับ รวมไปถึงมีทักษะการชูตที่ยอดเยี่ยม อันนี้ผมว่าโอเคเลยนะ คือเล่นเกมรับเนี่ยแน่นๆไปเลยเนี่ย จังหวะ 3 แต้มก็บล็อกได้นะครับ ก็คือบล็อกค่อนข้างสูงนะครับ และถ้ายิ่งอัพพรเยอะๆเนี่ยก็จะมีท่าบล็อกที่หลากหลายนะครับ โดยไม่ต้องยืนอยู่ตรงข้างหน้าก็ได้นะครับ ยืนอยู่ข้างๆก็กระโดดบล็อกได้เหมือนกันนะครับ เรียกได้ว่าเอาเรื่องเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยฆ่าตัว 3 แต้มได้ดีมากๆเลยนะครับ ถ้าเกิด 3 แต้มเจอตัวนี้เข้าไปเนี่ยก็ลำบากเหมือนกันนะครับ พวก SG เนี่ยก็ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ เวลาจะยิงแต่ละครั้งเนาะ แต่ก็นั่นแหละครับ ไม่มีอะไรง่ายนะครับ สำหรับถ้าเกิดใครจะเล่นตัวนี้เนี่ยก็ต้องรู้จังหวะในการบล็อกเช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราบล็อกไม่ถูกจังหวะเนี่ย ถึงตัวมันบล็อกเก่งเนี่ยเราก็บล็อกไม่ได้นะครับ อันนี้เนี่ยก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดใครเนี่ยไม่ถนัดบล็อกเนี่ยอาจจะต้องฝึกหน่อยนะครับ ไม่งั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยอาจจะทำประโยชน์ได้ไม่มากนะครับ เนี่ยถ้าเกิดผิดจังหวะเนี่ยมันก็บล็อกไม่โดนนะครับ แต่เอาจริงๆเนี่ยโอกาสที่จะติดให้บล็อกโดนเนี่ยมันก็สูงกว่าตัวอื่นอยู่ดีนั่นแหละ แถมอัตราการรบกวนของมันเนี่ยก็สูงมากๆอีกด้วยนะครับ อันนี้เนี่ยก็ช่วยปิดตัวชูได้อย่างดีเลยครับ และสำหรับการรีวิวฮาเซกาวะเนี่ยก็ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ท่านเพื่อนคนไหนมีความคิดเห็นยังไงเนี่ยก็สามารถมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ และสำหรับใครนะครับที่เพิ่งหลงเข้ามาชมเป็นครั้งแรกเนี่ยผมฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับส่วนนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาจนจบนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย